สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่บอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันยองเชิญเลยครับ
วันนี้สวัสดีลูก
ครับหลับกันหรือยังเนี่ย
ไม่ก็ทีละคนทีละคน
บอกตรงกลางก็ได้บอกตรงกลางนะเผื่อดูซีรีส์
สวัสดีค่ะเลออนลูก
เชิญนะครับ
ไปกัน
นมัสการเจ้าค่ะเชิญค่ะ
เจอกันพี่บอสค่ะ GELBOYS ซีซั่น2ใช่ไหม
ครับ
แต่ก่อนไปถึงตอนนั้นเจลตี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยกำลังสนุกเลยครับ ก็ติดตามได้นะครับช่อง GMM 25 นะครับ แล้วก็จริงๆน้องน้องๆเขาก็แบบไปหลาย ๆ จังหวัดที่เป็นเมืองรอง แล้วก็เล่นเกมสนุกสนานก็ติดตามได้ครับ
เหมือนว่าภารกิจแต่ละอย่างนี่คือไม่บอกน้องเลยใช่ไหมพี่
ไม่มีบอกก็คือจริง ๆ อ่ะพวกภารกิจอ่ะทีมงานอ่ะคิดเตรียมเอาไว้ แล้วก็รอไปบอกน้องหน้างานเอา react สดๆ ที่เห็นในรายการนี้คือ react สดหมดเออเดี๋ยวต้องรอดูว่ามีทะเลาะกันหรือเปล่า
มันมีทั้งหมดตอนนี้ไปถ่ายไปหมดหรือยังพี่บอส
เรียบร้อยครับมี 8 EP ครับ
8 EP
ครับผม
เหมือนพี่บอยไม่ได้อยู่ตรงนี้ตอนที่เห็นภารกิจต่างๆ รู้สึกยังไงคะ
ดีครับ น่ารักเลย
พี่บอยไม่ได้อยู่ตรงนี้
พี่บอยพี่บอยไม่ได้อยู่
เอาแต่นินทาหน่อยพี่บอย
พี่พูดเลย
ที่เขา
ภารกิจที่เขาให้มา
เจลตี้ภารกิจอ่ะ
ที่ผมโคตรเหนื่อย ไม่ไหวแล้วอันข่าวนี้มานานมากแต่สนุกแต่สนุกครับผมอันนี้ก็สนุกแล้วก็มันมีแบบหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยทำแล้วก็ได้ทำร่วมกันก็รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นผูกพันกันมากขึ้นแล้วก็ตีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ อยู่ที่ว่าใครอยู่ทีมใคร
ภารกิจที่เรารู้สึกว่าแบบโหคิดได้ยังไงเนี่ยมันเป็นแบบประมาณไหน
แต่ละจังหวัด
ไม่ต้องบอกภารกิจก็ได้แต่แบบ feel อารมณ์
ผมว่าแค่ตั้งแต่ภารกิจแรกผมก็มีคำนี้ในหัวแล้ว อันปัสสาวะอะไรแต่มันก็มีความครีเอทีฟในทุกภารกิจอยู่แล้ว
ผมว่ามันไม่ใช่แบบ mission ยังโอเค แต่เป็นบทลงโทษหลังจากนั้นมากกว่า ผมรู้สึกที่ EP ท้ายๆมันจะหนักขึ้นกว่านี้เยอะครับรู้สึกว่าเออมันเป็นที่บทลงโทษมากกว่า
อ๋อโดนทำโทษเหรอ
โอ้โดนด้วยกัน
อ๋อเหรอ
คุณ spoil เลยเหรอคุณ spoil เลยเหรอคุณเจ
แปลว่าบทลงโทษที่เราได้รับเรา รู้สึกว่าเราต้องชนะทุกเกมเลยป่ะ
โอ้โห สุดๆครับ พยายามที่สุดละ
รู้สึกอะไรยากสุดในความรู้สึกเรา
อุ้ยมันยังบอกไม่ได้อากาศจะต้องรอแบบอีก เรื่อย
คือจริงๆต้องบอกว่าเจลตี้เนี่ยเป็นเกมทำลายมิตรภาพนะครับ คือตอนแรกก็รักกันดีหลังๆเริ่มไม่รักกันแล้ว
คือคิดได้เลยว่าน้องๆต้องรู้สึกอย่างนี้แน่ตอนเริ่มรายการก็เลยให้เซ็นสัญญาเลย ว่าถ้าอยู่ร่วมรายการห้ามทะเลาะกัน
นี่อย่างนั้นเลยเหรอ
มีอย่างนั้นเลยครับ
คือมีกฎว่าห้ามทะเลาะกันเอง แล้วก็ห้ามโกรธทีมงานด้วย ไม่ว่าทีมงานจะสั่งอะไรต้องทำอะไรเงี้ยห้ามโกรธ
เรื่องเป็นไงบ้าง
คือมันไม่ใช่ว่ารายการนี้ทำให้เราเกลียดกันหรือว่าไม่ชอบกัน แต่แค่ณตอนนั้นที่เราอยู่ในรายการแล้วเราเห็น mission แล้วก็เห็นบททำโทษ มันลืมชื่อกันไปเลย อะไรแบบนี้มันเหมือนเล่นกับคนแปลกหน้า คือเอาตัวเองให้รอดก็พอ ใช่ ซึ่งพี่บอลอาจจะไม่ได้สัมผัสเพราะเขาไม่อยู่ไง
ไม่ได้ไปออกกองไม่ได้ไปออกกอง
ทำไมเราไม่อยากให้พี่บอยไปร่วมด้วยหรอ เราออกภารกิจแล้วว่า
เออให้กัน
เออเพราะคนคิดก็ต้องแบบเป็นคนเริ่มด้วย
จริงๆพี่บอสก็เห็นแหละ เห็นฟุตก่อนเราด้วยแบบว่าตัดออกมาอะไรอย่างงี้ ก็พี่บอสอยากจะพูดอะไรไหมแบบว่าให้กำลังใจน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริง ๆ นะคือดูทุก EP อ่ะ เอาใจช่วยทุกคน เอาใจช่วยกับทุกภารกิจ แล้วก็พอดูฟุตหลังๆอ่ะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ คือจริง ๆ ในสคริปต์ที่ไปถ่ายอะก็เป็นอีกแบบ แต่ว่าด้วยรายการที่มันสดมากอะครับมันหน้างานมันก็จะไม่ตรงกับสคริปต์มันก็จะตาม inner หรือตามความรู้สึกของน้องจริง ๆ คิดว่ามันจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างทั้งมิตรภาพทั้งระหว่างการเดินทางต่างๆมากมายที่มันเกิดขึ้นแล้วเราแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์อะว่าเฮ้ยคนนี้ทำแบบนี้คนนี้ทำแบบนี้เหรอแบบต้องรอติดตาม
คือบาง moment บางอย่างวันนี้น้องๆ improvise กันเองเลยเหรอ
คือมันอาจจะเป็นว่าเขาไม่คาดคิดว่าเขาต้องมาเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยว่าเขาจะต้องรับมือยังไง แล้วก็ด้วยตัวรายการเจลตี้ครับ เป็นรายการของน้อง GELBOYS สี่คนใช่ไหมแต่ว่าด้วยรายการมันก็จะแบบผลัดกันว่าคนนี้คู่คนนี้คนนี้คู่คนนี้ก็จะเกิดเคมีต่างๆ เกิดบรรยากาศต่างๆ ใหม่ๆอย่างเงี้ย
แต่ว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าในสัญญาจะต้องระบุว่าห้ามโกรธห้ามทะเลาะกัน แปลว่ามันก็มีภารกิจที่ทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์เขาสั่นคลอน
อ่ะ
นิว
ไม่คือผมอะอย่างที่เลออนพูดไปว่าเกิดมาคนเดียวตายคนเดียวเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ เกิดมาคนเดียวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆ แต่ละคือผมก็เกิดคำถามในใจนะว่าโหพี่คิดเกมพวกนี้ออกมาได้ยังไง
เออ
คืออยากให้ไปดูเหมือนกันครับ เพราะว่าแต่ละ EP เนี่ยคือ dynamic ก็จะเยอะแบบว่าสูงขึ้นมากๆเลยก็ฝากด้วยครับ
ตอนนี้เหลือกี่ EP แล้วฮะที่ยังที่ on ไปแล้วสาม
สามสาม
สามเหลืออีก
ห้าครับผมใช่ครับใช่
ห้า แล้วก็
ก็ week นี้ก็รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
มีให้ลุ้นดูวี
ครับผม
แล้ว GELBOYS 2ยังไงฮะ
ครับก็
หลังจากกับ GELBOYS แล้ว
จริงๆ GELBOYS 2อะครับก็คืออย่างที่กล่าวบนเวทีเลยคือจริง ๆ ไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกที่จะเกิดขึ้นคือจริงๆคิดว่ามีซีซั่นเดียวคือกักใจจบเป็นแฟนจบ
อ่า
แต่ว่าด้วยกระแสแฟนๆทุกคนที่แบบหลั่งไหลมาว่าแบบพูดถึงกระแสของ GELBOYS ต่างๆนานาทำเล็บเจลแต่งตัวสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเออเสียดายบรรยากาศนี้ถ้าเราไม่สานต่อความสำเร็จของมันเลยครับรวมถึงความสำเร็จของเพลงเลิกกักด้วยที่แบบว่าจริง ๆ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเห็นตัวละครเขาพัฒนาที่โตขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยเกิดซีซั่น2ขึ้น แล้วก็มานั่งคุยกับทีมเขียนบทนะครับว่าเราจะมีบทอะไรที่คนดูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริง ๆ เหมือนหนังจบไปแล้วแต่จริง ๆ มันยังมีเรื่องต่อมันยังไม่จบนะ ตอนแรกคิดว่าจะคิดไม่ออกครับแต่ไปมาๆคือคิดออกแล้วก็ทำบทเสร็จเรียบร้อยก็รอติดตาม
ยังสยามที่เดิมไหมฮะหรือยังไง
แน่นอนครับ สยามแน่นอนแล้วก็จะยังได้เห็นตัวละครเชียนโฟร์มดบัวบ้าบิ่นที่ยังเดินทางไปมาอยู่ในสยามตลอด ก็จะเริ่มถ่ายช่วงต้นปีก็ฝากแฟนๆทุกคนเนาะว่าแบบถ้าอยู่ในสยามอย่าถ่ายรูปกันนะ อย่า spoil
ยังใช้วิธีการ
เริ่มกลัวแล้วเพราะว่า
คนเริ่มรู้แล้ว
พอ พอนิวอย่างเงี้ยแต่งเป็นโฟร์มดหัวชี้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 ห้อยนู่นห้อยนี่คนรู้แน่นอน เอออะไรอย่างเงี้ย
จริงไหมว่าพี่บอสจะนัดกองแต่ตี 1เลยเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้คนเห็น
เอาจริงๆคิดนะ คิดจริงๆว่า เฮ้ย มันอาจคือจริง ๆ เราอาจจะต้องวางแผนถ่ายก่อนที่สยามเปิดก่อน 10โมงอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบตี 1ตี 2บ้างต้องมีนิดนึง
ความลับสวรรค์
ใช่ไหมเออ
สู้นะเด็ก
พี่เจดูพี่เจทำหน้าก่อน
พี่เจเริ่มเครียดแล้ว
ดีครับผม
มีแต่ตีกลางคืนเลย
ใช่
ไม่จัดไฟเดี๋ยวเขาจะจัดไฟให้เหมือนกลางวัน
เออใช่
พี่บอสทำได้
เดี๋ยวเราถ่าย indoor เยอะๆ
อ่า
เดี๋ยวล่ะเออ
ยังใช้โทรศัพท์ถ่ายเหมือนเดิมไหมวิธีการถ่ายท
รอดูเซอร์ไพรส์
รอบนี้เป็นเครื่อง
ไม่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ไม่มีอะไรธรรมดาเรื่องนี้
เอาให้คุ้มไปเลย
ใช่แล้วก็แบบอะไรที่ Gen Z ยังเก็บไม่ครบอ่ะ checklist เลยเดี๋ยวเก็บมาใหม่ เก็บให้ครบ
งั้น
เออ
ของ GELBOYS ภาค 2จะเป็นแบบไหนพอ spoil
อ่ะ
เออเกริ่นนิดนึง
ซีซั่นแรกภาษาไทยชื่อสถานะกักใจใช่ไหม
อ่า
ตอนนี้เราตั้งโปรเจกต์เป็น working title ค่ะว่า fandom status Fandom status อะคือความหมายคือเหมือนแบบว่า พวกเขาแบบรักกันจนเหมือนเป็นแฟนคลับแฟนตัวเองอะ คือรักจนเหมือนเรารู้ทุกอย่างของแฟนเราแล้วเขาจะรักกันสุดๆเลยแล้วแบบจนเหมือนแฟนตั้งแฟนดอมกันเหมือนตั้งเป็นแฟนดอมกันเองอะไรเงี้ยก็เลยว่าอ่ะให้รู้แค่นี้พอว่า fandom status
ก็เป็นอารมณ์ของความคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
สุดๆสุดๆเออ
เอา
เพราะว่าน้องๆยังไม่รู้บทเลย
ไม่รู้เลย
ใช่
ผมพยายามไม่พูดอะไรครับวันนี้
ไม่อย่างซีซั่นแรกเราเอาตัวน้องๆมาพัฒนาบท
ครับ
พอซีซั่น2จะยังไงฮะยังใช้ความรู้สึกของน้องๆมาเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมก็มีคือจริง ๆ ในระหว่างทางอ่ะเราก็จะเห็นน้องๆทำงานเออแล้วเราก็จะคอยสังเกตอย่างซีซั่นแรกเราก็จะเน้นสัมภาษณ์เพราะว่าเราไม่รู้จักน้องเขาเลย แต่ว่าพอเราทำซีซั่น1จบอ่ะเรารู้แล้วว่าใครอ่ะนิสัยยังไงแล้วเราก็เห็นมิติอื่น ๆที่ หลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยเห็น น้องๆก็อาจจะไม่รู้ว่าน้องมีมิตินั้น แต่ว่าเราดึงมาใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีตัวละครเพิ่มไหมพี่บอล
แน่นอนก็ GELBOYS มี 4 คนใช่ไหมแต่ว่าซีซั่น2จะมี GELBOYS คนที่ 5
ซึ่งตัวเราเอง
ฝาก พี่เอง พี่อาจจะเบอร์0อาจจะเป็น GELBOYS 0 เออเบอร์0แต่ว่า
เบอร์
ไม่บอกไม่บอก
พี่บอยจะมีคู่เหรอคะ
ไม่บอกเอาไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
พี่บอสเตรียมเดบิวต์แล้วปีหน้าฝาก
พี่เองพี่เอง แต่ว่าก็ฝากพี่ๆกับน้องคนใหม่ด้วย เดี๋ยวจะเร็วๆนี้ครับผม
ยังไม่ opening อีกเหรอพี่บอส
ยังก่อนยังก่อนอีกนิดนึงอีกนิดนึง
รอสปอนเซอร์แป๊บนึง โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert ค่ะ insert insert
ตรงกลางหน่อยจ้ามือถือค่ะ มือถือค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ กลับมาถ่ายแม่
ไม่รู้